สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ คลิปนี้ก็จะมาลงสูตรเด่นบนนะคะ เด่นบนที่ให้ไปงวดที่ผ่านมา3สูตร ก็เข้าที่ ให้เด่น6กับ7นะคะเลขก็เข้าที่7นะคะ สูตรนี้แล้วก็ อีก2สูตรก็ชนที่7นะ7กับรู้สึกจะชนที่7กับ9นะ3สูตร อันนี้เข้าที่7นะคะแต่สูตรนี้ไม่เข้านะให้ไป3สูตร แต่สูตรนี้หลุดก็มีสิทธิ์มานะเพราะว่าหลุดไม่ค่อยจะผิดซ้ำนะคะ ก็ลองมาดูเลยนะคะลองมาดูงวดสำหรับงวดใหม่ งวดที่ผ่านมา ให้6กับ7ก็ถูกที่ เดี๋ยวทบทวนสูตรนิดนึงละกัน เด่นบนนะใช้ หลักหมื่นบวกหลักพัน แล้วก็บวกได้หน่วยล่าง2ครั้ง10ล่างครั้งที่2 3ครั้งแล้วก็ ร้อยล่างครั้งที่4 1ครั้งบวกด้วย6คงที่นะ ได้3กับ4ก็ถูก3อันนี้บวกกันได้2กับ3ได้3แล้วก็เดินหน้าไปอีก1แต้มนะคะ อันนี้ได้2กับ3มา3 3 2 3กับ4มา3 7 0 3 9กับ0ก็ถูกที่9นะคะ6กับ7ก็ถูกที่6 6กับ7ถูกที่6 8กับ9ก็ถูกทั้ง8ทั้ง9นะคะ5กับ6แบบออก805ถูกที่5 2กับ3ก็ออก093ถูกที่3 1กับ2ถูกที่1นะคะ1หลักร้อย196 4กับ5ก็ถูกที่หลักร้อยนะ519ต่อมาอัน2กับ3ออก411วันนี้ผิดนะคะ ถ้าผิดปุ๊บงวดต่อไปจะมานะ นี่นะคะหลักหมื่นบวกหลักพัน9บวก7เป็น6 6บวกอีก4 2 2ครั้งเป็น4เป็น0 0บวก8 3ครั้งได้4อันนี้เลขอะไรอ่านมองไม่เห็น4บวก6เป็น0นะคะ0แล้วก็บวก6คงที่ ได้6เดินหน้าไปอีก1เป็น6กับ7เลขออก417ถูกที่7 9บวก1ได้0 0 9 3 27บวกอีก3 9 3 27บวก3เป็น0 0บวก6อ๋ออันนี้เป็น9 9 9กับ7เป็น6 6บวก3เป็น9 9แล้วก็มาบวก6คงที่ได้5นะ5เดินหน้ามาอีก1เป็น5กับ6เลขออก6 5 2ก็ถูกทั้ง6ทั้ง5นะหลักร้อยแล้วก็หลัก10วันที่ผ่านมา1บวก7เป็น8 5 2ครั้งเป็น0 1 3ครั้งเป็น3 8 3เป็น11 11บวก9เป็น0 0บวก6คงที่ได้6นะคะแล้วเดินหน้ามาอีก1เป็นเด่น6กับ7เลขออก873นะคะ873ก็ถูกที่7หลัก10นะคะสำหรับงวดถัดไปที่จะถึงนะวันที่1 เมษายนนี้ หลักหมื่นคือ2หลักพันคือ5บวกกันได้7บวกกับ3 2ข้างอีก6 7บวก6เป็น13 13บวก0ไม่มีค่าบวกอีก5เป็น8 8บวก6ได้4นะคะ4กับ5นะสูตรนี้4กับ5จะมาตัวไหนนะคะเด่นบน สวยนะสวยทั้ง2ตัว สูตรนี้ได้4กับ5นะคะแล้วก็ งวดที่ผ่านมาได้6กับ7เข้า7แล้วก็มาดูสูตรนี้นะที่งวดที่ผ่านมาก็เข้า7นะ เอาบนไปก่อน วิธีคิดก็ใช้หลักหมื่นบวก10บนบวกหน่วยบนนะคะแล้วก็บวกด้วย หลัก10ล่างครั้งที่3 2ครั้งบวกกันได้5 5แล้วก็มาบวกอีก2แต้มได้5เป็น5กับ7นะคะเป็นเลขเด่น ก็ถูกที่5อันนี้ถูกที่3ที่0นะตามนี้เลย6ได้8กับ0ก็ถูก0ได้8กับ0ออก106ก็ถูก0ได้6กับ8ออก7 8 9ถูก ได้0กับ2ออก805ถูกที่0ได้3กับ5ถูก3นะคะ ได้7กับ9ก็ถูกที่1 9 6 9หลัก10ได้1กับ3ถูกที่1หลัก10ออก5 1 9 0กับ2ออก4 1 1อันนี้ผิด2กับ4ออก4 1 7 4หลักร้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาได้2กับ4งวดก่อนหน้านั้นได้2กับ4เลขออก6 5 2ก็ถูกที่2หลักหน่วยนะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมา1บวก5บวก2 แล้วก็บวก4 2ครั้งเป็น8แล้วก็บวกได้1คงที่นะคะบวกกันได้6 8 8 8 16บวกอีก1เป็น7 7เดินหน้ามาอีก2แต้มเป็น7กับ9เลขเด่นนะคะ แล้วก็ชนที่เมื่อกี้เลข7เลขออก8 7 3ถูกที่7นะคะหลัก10สำหรับงวดที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะได้ หลักหมื่นคือ2บวกด้วยหลัก10บนคือ7บวกด้วยหลักหน่วยบนคือ3แล้วก็บวกด้วยหลัก10 2ครั้งคือ0นะแล้วก็บวกด้วย1ของที่ บวกกันได้7 2บวก7เป็น9 9บวกอีก3เป็น12บวกอีก1คงที่เป็น3นะคะ ได้3เดินหน้ามาอีก2แต้มเป็น3กับ5นะคะ สรุป2สูตรที่ได้มาคือชน5เมื่อกี้ได้4กับ5นะคะ อันนี้ได้4กับ5ชนที่เลข5แล้วนะคะ เก็บ5ไว้พิจารณาเลยนะเด่นนะ ต่อมา สูตรนี้นะงวดที่ผ่านมาไม่เข้า แต่แอดก็ให้ไว้3สูตรนะคะ หรือเพื่อนจะจับแค่2สูตรเมื่อกี้หรือลองดูสูตรนี้นะถ้าผิดอาจจะมานะวันนี้ ก็ได้หลักแสนบวก10บนนะคะบวกได้เท่าไหร่ก็บวกไปอีก1ตามนี้เลยนะก็งวดที่ผ่านมาแสนบวก10บน4บวก5ได้9เดินหน้าอีก1เป็น9กับ0เลขออก8 7 3อันนี้ไม่มานะผิด หลักแสนคือ0 0บวก10บน ก็คือ7นะคะบวกกันได้7เดินหน้ามาอีก1แต้มเป็น8นะ7กับ8ไม่ชนนะ3สูตรสูตรนี้ไม่ชน อาจจะจับ5 7 5 8ได้นะ5 7 5 8 7 5 7 7 5 8 5เป็นเลขเด่นบนนะ3สูตรนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็มีอยู่สูตรหนึ่ง สูตรเด่นบน3ตัวมา1ตัวนะ ก็งวดที่ผ่านมา สูตร1นะคะหมดสมุดมันหมดเล่มก็เลยมาขึ้นอันใหม่ สูตรนี้ ให้มายาวนานมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู อันเก่า อยู่ต้นๆนะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสน2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวกกันแล้วก็เดินหน้า3แต้มนะนี่นะสถิติที่ผ่านมา ก็มีหลุดบ้างแต่ก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะคะก็มา ตอนนี้ก็ยกขึ้นมา ยกมาลงตรงนี้ให้นะคะ งวดที่ผ่านมานะหลักแสน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง เป็น8 5 2ครั้งเป็น0ก็ได้8เดินหน้าไปเป็น890เด่นบนนะ สรุปงวดที่ผ่านมาออก873ก็มาที่ เลข8เนาะ ไปหลักร้อยเลย6 8 7 3นะคะสำหรับงวดใหม่นี้ หลักแสนคือ0หลักหน่วยล่างคือ3 0 2ครั้งได้0 3 2ครั้งได้6เพราะฉะนั้นก็จะได้6 7 8เป็นเลขเด่นบนนะ6 7 8ก็มาชนตรงนี้แล้วนะคะสูตรนี้ได้7กับ8ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาเด่นบนนะคะสำหรับ สูตร4สูตร แล้วเดี๋ยวว่าน่าจะมาดูตัวเด่นตัวดับนะคะจะลงตัวเด่นตัวดับดับ10ชุดบน10ชุดล่าง งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะ ก็แต่ว่าดับบนงวดที่แล้วดับผิด2สูตรที่แข็งๆอ่ะ หลุดนะคะ ให้ดับ8หลุด แต่ดับล่างให้ดับ1กับ9เข้านะก็ผ่าน แล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันสำหรับคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ